สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับโอนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะรถคันนี้นะคะเจ้า XLT Sport ค่ะกำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 964,000 บาทนั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะจะอยู่ที่เครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าด้วยความที่มาพร้อมกับคำว่าสปอร์ตค่ะ ตัวรถนะคะจะมีข้อแตกต่างนะคะ ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวโอจะพามาชมว่าความแตกต่างนะคะที่เข้ามาในตัวรถมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ ในรุ่นสปอร์ตนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวโอจะพาไปดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวกระจังหน้านะคะ รุ่นนี้จะมีสีเทากาไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ รอบๆตัวกระจังหน้าค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะคะสำหรับอันนี้มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะรังผึ้งช่วยระบายความร้อนนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running นะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp สีขาวค่ะ ล้อแม็กจะเป็นอัลลอย 18 นิ้วสีดำตัดขอบบรอนซ์นะคะ ด้านข้างมีชายบันไดนะคะ รวมถึงแก้มข้างนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของโทโบเดี่ยวนะคะ อันนี้ถัดมานะคะจะเห็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยนะคะ เป็นสีเทากาไฟเช่นเดิมค่ะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปค่ะ ตัวด้านหลังนะคะของกระบะนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้นะคะก็คือจะมีขอบกระบะมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ในทุกๆรุ่นเลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะติดตั้ง แคมนะคะ หรือว่า roll bar ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะในส่วนของฝาท้ายนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ รวมถึงโลโก้สปอร์ตนะคะ ที่ติดอยู่ด้านท้ายกระบะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ซึ่งรุ่นเก่าถ้าไม่ใช่ตัวสปอร์ตด้านหลังจะเขียนว่า XLT ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่า ตัวของฝาท้ายนะคะ นอกจากมีตัวโลโก้ Ford แล้วจะมีชายบันไดมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะปั๊มจากฝากระโปรงเลยนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรสีดำสีแดง หรือจะเป็นตัวลักษณะของตัวโครเมียมก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามความต้องการเลยค่ะ ถัดมานะคะจะมาดูในส่วนของตัวเหยียบตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะสำหรับให้คุณลูกค้านะคะ เหยียบขึ้นสำหรับเอาของด้านท้ายกระบะได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องปีนล้ออีกต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ โอต้องขออนุญาตด้วยนะคะที่ไม่สามารถพาชมด้านในรถได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ลูกค้ากำลังจะเข้ามารับนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ จะมารีวิวด้านในให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมกันไปแล้วนะคะ มีความ สงสัยตรงไหนนะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามโอเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 246 2646 นะคะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของ YouTube ก็ได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวโอจะเร่งหาข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ
สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888